เรียบร้อยท่านผู้ชม ตรงนี้หนึ่ง เรียบร้อย นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา ออกหมายยีงปลา บรรยากาศปลายฝนต้นหนาว บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปซุ่มดูปลา แปลงห้างนั่งซุ่มปลา แล้วก็ ใส่อาวุธยิง ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปีน ขึ้นบนต้นมะกอก สูงมาก มันไม่มีที่ขึ้นเลยตรงนี้ เดี๋ยวเป็นไงเราขึ้นไปติดตามดูข้างบนเลยครับ มาถึงก็ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราก็ปีนขึ้นมาบนห้างแล้วครับท่านผู้ชม ว่าจะปีนขึ้นต้นกอกต้นนั้นขึ้นไม่ได้ ไม่มีแรงจะปีน เดี๋ยวเรายิงแล้วจะให้น้องมันลงไปดำเอา มีแต่ปลานิลเล็กท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวรอตัวใหญ่แล้วเขายิง โอ้ยตรงกลางก็เยอะมากปลานู่น แต่ว่าประมาณ30 เมตรเลย วันนี้เราจะมาเฮด.22 ตัวใหม่ของเรา ลูกผมใช้ลูกอันสกอร์เป็นบางลูกแตกบางลูกไม่แตกเป็นยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ มาลองดูด้วยกัน ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ เราจะยิงไว้แล้วค่อยลงงมทีเดียวเลย เดี๋ยวติดตามด้วยกันครับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ไซส์สวย ตัวใหญ่ ลง กำลังลอยเข้าฝั่ง เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องเอาเลยตัวนี้กลัวไป ลงเอาเลยลงเอาเลยปลายต้นไม้ลงเลยลงเลย โดนโดนโดน ที่มันไฮอยู่ตรงนู้นน่ะ ลงไปเอาเลย ตัวใหญ่นะตัวนี้เดี๋ยวก็งมเลย ปลายต้นไม้ต้นนั้นแหละ ตัวใหญ่นะตัวนี้ โดนตัวก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้น้องลงดู ปลายกิ่งไม้ตรงนู้นลงไปเลย หอดโซ่งหอดเสื้อไม่ หางซ้ายหางขวาหางขวา เดี๋ยวเราดูนะส่งให้น้องมาลงก่อนบอกจุดให้มันก่อน เดี๋ยวงมดู ออกซ้ายออกขวา งมดูงมดู งมไม่เจออนุชมสงสัยไม่ตายกับที่มั้ง ปลานิลไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะยิงตรงหัวมันเอา ขึ้นเลยขึ้นเลย กลัวไม้แตก ไม่ได้อนุชม เดี๋ยวรอ ตัวต่อไป ขึ้นมาแล้วอนุชม ตัวนี้ไซส์สวย ตัวใหญ่ ลง กำลังลอยเข้าฝั่ง เห็น เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องเอาเลยตัวนี้กลัวไป ลงเอาเลยลงเอาเลยปลายต้นไม้ลงเลยลงเลย โดนโดนโดน ที่มันไฮอยู่ตรงนู้นน่ะ ลงไปเอาเลย ตัวใหญ่นะตัวนี้เดี๋ยวก็งมเลย ปลายต้นไม้ต้นนั้นแหละ ตัวใหญ่นะตัวนี้ โดนตัวก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้น้องลงดู ปลายกิ่งไม้ตรงนู้นลงไปเลย หอดโซ่งหอดเสื้อไม่ หางซ้ายหางขวาหางขวา เดี๋ยวเราดูนะส่งให้น้องมาลงก่อนบอกจุดให้มันก่อน เดี๋ยวงมดู ออกซ้ายออกขวา งมดูงมดู งมไม่เจอท่านผู้ชม สงสัยไม่ตายกับที่มั้ง ปลานิลไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะยิงตรงหัวมันเอา ขึ้นเลยขึ้นเลย กลัวไม้แตก ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ ตัวต่อไป อยู่ไกลๆแล้วท่านผู้ชม ปลายต้นไม้ เดี๋ยวเราจะลองส่องดู เราไปกวนหมายแต่ขึ้นแล้วลงเลย แม่นยี่มันลงแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงไอ้ช่อนนี้ โอ้ยสักไม่แตก ลูกปืน เสียดายมากปลาช่อน ไอ้ซ่อนสายสวยขึ้นมาไม่ได้ยิง เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไป พันจิ๋ว เดี๋ยวค่อยลงเอา ยิงไม่โดน มือสั่นไม่มีที่กาด โอ้ยลม เดี๋ยวลองปืน ยิงไปตั้งหลายนัดท่านผู้ชม ได้ปลาแค่ตัวเดียว ที่เหลือไม่อยู่ยิง น้ำมันก็ลึกมาก แล้วก็มีติดสวะกิ่งไม้อะไร เดี๋ยวเราไปหาส่องนกเขา ดีกว่า เนี่ย